สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง Miracle Life Coach เราเชื่อว่าทุกคนมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองค่ะ ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฉัดเคลียร์โต๊ะทำงานแล้วก็เคลียร์ตู้หนังสือใหม่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์เมื่อปี 2562 ค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อไดโกะสุดยอดนักจัดระเบียบ เสกชีวิตใหม่ให้คุณ คุณไดโกะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเป็นนักอ่านใจหรือที่เรียกว่า mentalist เขาสนใจด้านพัฒนาจิตใจมนุษย์ตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ ปัจจุบันคุณไดโกะเป็นทั้งนักเขียน เป็นศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย เป็นที่ปรึกษาองค์กรธุรกิจ แล้วก็พัฒนาโปรเจกต์ต่างๆมากมาย และที่น่าว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คืองานอดิเรกของคุณไดโกะคืออ่านหนังสือวันละ 10 ถึง 20 เล่มค่ะ โอ้โห ว้าวไหมล่ะคะ หนังสือไดโกะสุดยอดนักจัดระเบียบเสกชีวิตใหม่ให้คุณ พูดถึงกฎพื้นฐานของการจัดของ 3 ข้อ ข้อดี 5 อย่างที่ได้จากการจัดของ คำถาม 7 ข้อ ช่วยลดของอย่างง่ายดาย นิสัยจัดของที่ดี 7 ข้อ กฎเหล็ก 5 ข้อในการจัดของโดยแบ่งตามพื้นที่ และการจัดตารางชีวิต เทคนิค 7 ข้อเพื่อใช้เวลาอย่างเต็มที่ค่ะ สังเกตว่าสารบัญของเขาเนี่ยจะกระชับแล้วก็มีตัวเลขประกอบอย่างชัดเจนเลยนะคะ ปกติเวลาฉัดอ่านหนังสือหรือดูคลิปนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตนเองเนี่ย ฉันก็จะหยิบสิ่งดีๆ หยิบประโยคโดนใจออกมาฝึกใช้ค่ะ แต่ว่าโดยธรรมชาติเนาะเราก็จะไม่ได้หยิบออกมาทั้งหมดหรอก มันก็จะมีจังหวะชีวิต จังหวะที่เราโดนใจกับประโยคหรือคำพูดนั้นๆแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาค่ะ การหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ สิ่งที่ฉัดโดนใจก็คือ if-then planning ซึ่งหมายถึงการวางแผนแบบ if-then หรือถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรารอให้บ้านรกสุดๆ หรือรอให้ห้องน้ำสกปรกสุดๆ แล้วเราค่อยมาจัดค่อยมาทำความสะอาดเนี่ย โอ้โห เราจะต้องใช้พลังใจพลังกายอย่างมหาศาลเลยนะคะ กว่าที่จะหอบร่างของเราเนี่ยลุกขึ้นมาจัดการถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้ if-then planning เช่น ถ้าแปรงฟันเสร็จแล้วให้เช็ดกระจกทุกครั้ง แบบนี้นะคะ เราก็จะมีนิสัยทำความสะอาดแบบเป็นอัตโนมัติค่ะ พออ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ฉันก็ปิ๊งไอเดียเลยค่ะ เริ่มจัดการสิ่งแรกเลย นั่นก็คือเรื่องสำลีค่ะ คือปกติเราใช้สำลีเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉันก็เลยปิ๊งไอเดียว่า if-then planning ถ้าใช้สำลีเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้ว ให้ล้างสำลีแล้วก็เช็ดกระจกทุกครั้ง โอ้ work มากๆค่ะ คือพอเราเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วใช่ไหม เราก็ล้างสำลี แล้วก็เอาสำลีนั่นน่ะมาเช็ดกระจกค่ะ เช็ดทั้งหน้ากระจกเลยนะ แล้วก็ทั้งขอบกระจกด้วยเลยค่ะ โอ้โห คือมันสะอาดปิ๊งมากๆ สะอาดตลอดทุกวันนะคะ แล้วฉันว่านะ สำลีมันก็ต้องภูมิใจนะ คือเกิดมาเป็นสำลีได้ทำประโยชน์คุ้มค่ามากๆเลย ทั้งเช็ดหน้าทั้งเช็ดกระจกนะคะ โอ้ เลอค่ามากๆค่ะ จากนั้นฉันก็มานึกต่อนะคะว่า มีอะไรอีกบ้างอะที่เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็มานึกถึงเรื่องขวดน้ำค่ะ คือนะ ฉันก็เอา if-then planning มารวมกับเรื่อง reuse ไปด้วยในตัวนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ที่บ้านอะก็มีเครื่องกรองน้ำนะคะ แต่ว่าฉันก็ติดรสชาติของน้ำแร่มองเฟลอค่ะ ดังนั้นที่บ้านก็จะมี2แบบค่ะ น้ำดื่มเราก็ใช้มองเฟลอนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ อย่างทำอาหารหุงต้มแบบนี้เราก็ใช้น้ำในเครื่องกรองน้ำนะคะ ทีนี้ที่ผ่านมานะคะ ขวดพลาสติกอ่ะ ฉันก็ยกให้กับป้าแดง ป้าแดงนี่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเขาทำเรื่องรีไซเคิลนะ คือเราก็ยกขวดพลาสติกให้เขาไปแล้วล่ะ ก็รู้ว่าเขาก็ได้ไปทำประโยชน์เรื่องรีไซเคิลล่ะ แต่ว่าใจฉันเองอ่ะ ฉันก็อยากจะทำอะไรกับขวดพลาสติกนี้ด้วยตัวเองอ่ะ ให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านี้นะคะ ปรากฏว่าพอเรานึกถึงเรื่องขวดพลาสติกเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันหนึ่งเนี่ยฉันก็ขับรถออกจากบ้านค่ะ แล้วก็ได้เห็นน้องผู้หญิง คือน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็จะทำหน้าที่กวาดขยะในหมู่บ้านนะคะ จังหวะนั้นที่ฉันเห็นเขาเนี่ย ฉันเห็นเขากำลังกรอกน้ำจากก๊อกน้ำในซอยในหมู่บ้านค่ะ ตอนนั้นฉันก็เลยเกิดไอเดียทันทีค่ะ คือต้องบอกก่อนว่า ฉันเชื่อว่าน้ำประปาทานได้นะคะ แต่ฉันก็อยากให้น้องเขาได้อะไรที่ดีกว่านี้ค่ะ ดังนั้นฉันก็เลยตั้ง if-then planning นั่นก็คือ ถ้าเราใช้น้ำหมดขวดแล้ว ให้กรอกน้ำให้น้องเขาทุกครั้ง แล้วฉันก็ทำอย่างนั้นนะคะ วันต่อๆมาเนี่ยตอนที่น้องเขามาอยู่หน้าบ้านนะ และเราก็มอบน้ำกรองในขวดมองเฟลอให้เขาเนี่ยนะฉันรู้สึกเติมเต็มนะคะ คือเราก็ได้ทานน้ำในแบบที่เราชอบนะ เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้ และเราก็ได้ให้ในสิ่งที่เรามี โอ้ มัน work มากๆค่ะ และแน่นอนค่ะ ขวดพลาสติกนะคะ ฉันว่ามันก็ต้องปลื้มใจอีกเช่นกันนะ คือเกิดมาเป็นขวดพลาสติกทั้งทีนะ ได้ใช้แบบคุ้มค่า ได้ใช้ครั้งที่1 ได้ใช้ครั้งที่2 ได้ใช้ครั้งที่3ต่อไปอีก ฉันว่าคุ้มค่ากับการเป็นขวดพลาสติกค่ะ ทีนี้พอฉัดได้ if then ใหม่ๆในชีวิต 2 ข้อนี้แล้วนะคะ ฉัดก็เอามาแชร์ให้กับน้องที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าเขาใช้ if then planning อะไรอยู่แล้วบ้างในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็ได้คำตอบที่ดีงามน่ารักมากเลยค่ะ อย่างคนแรกน้องมิ้นบอกว่าถ้าตื่นแล้วเขาก็อาบน้ำทันทีเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีเลยนะคะ ทำให้สดชื่นเนาะนะคะ น้องบีบอกว่าถ้าทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะล้างจานทันทีเลย คือไม่ทิ้งจานเอาไว้แบบหมักซิงค์เนาะ มันก็ดูไม่ดีอะ ไม่ work นะคะ น้องอิงบอกว่าถ้ากวาดห้องแล้วเขาก็ถูห้องไปเลยทีเดียว คือทำความสะอาดแบบกวาดถูพร้อมกันรวดไปเลย น้องอายนะคะ น้องอายนี่อยู่คอนโดนะ น้องอายบอกว่า ทุกครั้งที่เขาเดินไปที่ลิฟต์นะคะ เขาจะผ่านห้องเก็บขยะใช่ไหม ดังนั้นของเขาก็คือถ้าจะเดินไปที่ลิฟต์เนี่ย ก็ให้เอาขยะไปทิ้งเลย ขยะจะได้ไม่สะสมนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเลย น้องแป้งบอกว่าถ้าซักผ้าเสร็จแล้ว อันนี้เขาซักมือนะคะ ถ้าซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ย น้ำที่ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย เขาก็นำมาใช้ประโยชน์ต่อนะคะ เช่นถูบ้านหรือว่าซักรองเท้าต่อไปเลยค่ะ น้องนัทนะ น้องนัทบอกว่าถ้าเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย ก็ให้เปิดไฟล์งานทำงานทันทีเลย คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะ พอเปิดคอมพิวเตอร์ก็จะไปเปิดดูอื่นๆไง ดูอื่นๆแบบโอ๊ยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ปรากฏว่าไอ้แรงบันดาลใจเหล่านี้นะ distract เวลาทำงานไปเยอะเลยค่ะ เขาก็เลยตั้งใหม่กับตัวเองนะ ถ้าเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็เปิดไฟล์งานทำงานทันทีเลยนะคะ ส่วนน้องเทมส์ค่ะ เมื่อกี้น้องนัทคือเปิดคอมพิวเตอร์นะ น้องเทมส์คือปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือถ้าใช้คอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว ก็จะทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ทันทีเลยเช่นกันค่ะ นี่ฉันก็ฝากให้น้องๆไปคิดเพิ่มอีกแล้วค่ะว่า มีอะไรในชีวิตที่เราสามารถนำ if then planning ไปใช้ได้อีกค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้ ไดโกะ สุดยอดนักจัดระเบียบ เสกชีวิตใหม่ให้คุณ ขอบคุณมากๆค่ะ เสกชีวิตใหม่จริงๆ และฉัตรขอฝากเรื่องการสร้างนิสัยอัตโนมัติด้วย If-Then Planning ไว้ในอ้อมใจอ้อมความคิดของท่านด้วยนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้แต่แรกค่ะ Miracle Life Coach เราเชื่อว่าทุกคนมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ